ระบบปฏิบัติการ Windows ส่วนประกอบของระบบปฏิบัติการ Windows ระบบปฏิบัติการ Windows ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. Desktop คือพื้นที่บนหน้าจอของระบบปฏิบัติการ ซึ่งใช้เป็นที่แสดงไอคอนของโปรแกรม และโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลต่างๆ สามารถดับเบิลคลิกเพื่อเรียกใช้งานได้ทันที ทำให้เกิดความสะดวกมากขึ้น 2. แถบงานหรือ Taskbar คือแถบที่อยู่ด้านล่างของจอภาพ โดยมีปุ่ม Start และไอคอนของโปรแกรมที่ใช้อยู่เป็นประจำแสดงอยู่ นอกจากนี้แล้วยังเป็นส่วนที่ใช้แสดงชื่อไฟล์ หรือชื่อโปรแกรมที่เรากำลังเปิดใช้งานอยู่ในขณะนั้น 3. ไอคอน คือรูปภาพและชื่อของโปรแกรม หรือไฟล์ที่มีไว้สำหรับเรียกใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว 4. ปุ่มค้นหา คือปุ่มที่แสดงอยู่ด้านล่างของจอภาพ อยู่ติดกับปุ่ม Start ใช้สำหรับค้นหาโปรแกรม ไฟล์งาน หรือการตั้งค่า รวมไปถึงเว็บไซต์ต่างๆ 5. ปุ่ม Start คือปุ่มที่แสดงอยู่มุมล่างซ้ายของจอภาพ อยู่ติดกับปุ่มค้นหา ใช้สำหรับเข้าสู่การเปิดปิดระบบ หรือเข้าถึงโปรแกรม และการตั้งค่าต่างๆ แบบทดสอบ ข้อที่ 1 Desktop คืออะไร ข้อที่ 2 แถบงานหรือ Taskbar คืออะไร ข้อที่ 3 ไอคอน คืออะไร ข้อที่ 4 ปุ่มค้นหา คืออะไร ข้อที่ 5 ปุ่ม Start คืออะไร ข้อที่ 6 Desktop คือหมายเลขใด ข้อที่ 7 แถบงานหรือ Taskbar คือหมายเลขใด ข้อที่ 8 ปุ่ม Start คือหมายเลขใด ข้อที่ 9 ไอคอน คือหมายเลขใด ข้อที่ 10 ปุ่มค้นหา คือหมายเลขใด